มีคนกล่าวว่ามาขอพรพ่อเสือจะมีเงินเหลือเฟือเหลือใช้ คือคำบอกเล่าที่บอกต่อๆกันมาของศาลเจ้าในวัดแห่งนี้ เจ้าพ่อเสือคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลำดับแรกที่ผู้คนมาวัดกระทุ่มเสือปลาจะต้องมาสักการะขอพร วัดแห่งนี้สร้างขึ้นช่วงสมัยรัชกาลที่ 1 เป็นเส้นทางผ่านการเดินทัพสู่เขมรในทางทิศตะวันออก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 รับสั่งให้ขุดคลองประเวศบุรีรมย์เพื่อเพิ่มเส้นทางสัญจร จึงได้มีครัวเรือนชาวจีนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยเป็นจำนวนมาก ได้มีการบูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นมา จึงมีกลิ่นอายของความเป็นจีนจนถึงปัจจุบัน และได้มีการตั้งศาลเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่นับถือเป็นอย่างมากของชาวจีนตอนใต้ ก็คือเทพเสียเทียนซั่งตี้ หรือเจ้าพ่อเสือที่เรารู้จักกัน ซึ่งได้สอดคล้องกับที่มาของชื่อวัด ซึ่งในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นป่าชุ่มน้ำที่มีเสือปลาชุกชุม ดังนั้นเสือจึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของวัดนี้ เจ้าพ่อเสือแห่งวัดกระทุ่มเสือปลา ให้โชคลาภผู้คนมากมาย โดยเฉพาะผู้ทำธุรกิจการค้าและนักลงทุน แนะนำให้มาบนด้วยข้าวเหนียวมูน คือสิ่งที่ท่านโปรด มาขอพรเจ้าพ่อเสือมีเงินเหลือเฟือเหลือใช้ อันนี้ผมขอยืนยัน